คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ “ภูชี้ดาว” อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ ช่วงนี้อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะหนาวทีเดียวนะครับ แล้วก็เช้านี้ก็ยังเห็นทะเลหมอกที่สวยงามด้านหลังนี้ครับ ที่มีความสูงถึง 1,800 เมตรนะครับทำให้สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นยอดเขาที่สูงที่สุด แล้วก็ค่อนข้างที่จะชันทีเดียวครับ สามารถมองเห็นวิวได้ 360 องศา ส่วนด้านล่างนะครับ คือทะเลหมอก วันนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับ แม้จะมีเมฆปกคลุมทำให้ไม่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นได้ แต่ว่าทะเลหมอกที่นี่ก็สวยงามไม่แพ้ที่อื่นๆนะครับ ซึ่งด้านล่างนะครับก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เช้านี้อากาศหนาวทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเมฆมีหมอกปกคลุมสวยงามนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะขึ้นมาชมความงามที่ “ภูชี้ดาว” ก็สามารถมาได้นะครับ อยู่ที่บ้านร่มโพเงินตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย แต่ว่าทางขึ้นค่อนข้างลำบากนะครับ ต้องอาศัยรถโดยสารประจำทางของชาวบ้าน เพราะว่าระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรค่อนข้างที่จะอันตรายทีเดียวนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาประมาณ 350 เมตร ก็จะได้ชมทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ